ครับผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม มาพบกันตอนเช้านะครับผมมีเพชรบรรณาสี่ต้นมาให้ เลือกชมดูนะครับผมเผื่อท่านไหนจะชอบนะครับผม ต้นนี้ก็ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมเทียบกับปากกาก็แล้วกันนะครับผม ตัวนี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับผม ไม้ไม่ได้ฟอร์มนะ อืมเรียกว่าไม้ฟอร์มไม่สวยนะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าถ้าไม้อย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะต้นขนาดนี้ราคาก็จะตกที่หนึ่งพันบาทเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ เป็นไม้ที่ฟอร์มไม่สวย อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผม ส่วนนี้เป็นต้นที่สองเช่นกัน ไม้ เหมือนเหมือนกันนะครับผมต้นที่สอง ฟอร์มไม่สวยเช่นกันจะมีการตกแต่งบ้างนะครับผมนิดหน่อย เพื่อให้เขาฟอร์ม ก็ประมาณนี้นะ อืมโทษครับผม อันนี้ต้นที่สองนะครับผม อันนี้ราคาต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาต้นละสามร้อยห้าสิบบาทครับผม ก็มาดูไม้สองต้นนี้บ้าง ต้นนี้ก็ จะดู พอมีลีลาหน่อยนะ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวนี้ครับผมฟอร์มใช้ได้ แต่ว่าขาดการบำรุงไปนิดหน่อยนะ อันนี้คือกี่เมียมได้หมดนะ อันนี้คู่ของเขาก็โอเคใช้ได้เช่นกันนะครับผม อันนี้ใช้ได้เช่นกัน คู่นี้อยู่ที่สามร้อยหกสิบบาทนะครับผมสำหรับไม้คู่นี้อยู่ที่สามร้อยหกสิบบาท มาดูอันนี้คู่นี้ใช้ได้นะสามร้อยหกสิบบาทเป็นไม้ที่สวยนะ ก็มาดูตัวนี้นะครับผมมาพูดเรื่องเหล่านี้ก่อนเนาะอันนี้เป็นเพชรบรรณาเหล่านี้ ถามว่ากิ่งจะทันกันไหมโอเคนะกิ่งทันกันนะ พอไม้โตนะครับผมอายุมากๆกิ่งเหล่านี้ถ้าไปถึงที่สุดแล้วก็จะหยุดก่อนนะ แล้วก็จะรอให้กิ่งเหล่านี้ตามทันนะครับผมก็ทันกันอยู่นะไม้กิ่ง ความทันกันอยู่นะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ความไม่สวยนะ ถ้าพูดตรงๆก็ว่า ไม้ราคาสามร้อยสิบก็คือไม้ไม่งามไม่สวยนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไม้งามก็ตกพันได้เพราะว่าต้นขนาดนี้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะ มามาเล่าให้ฟังเนาะ ก็เผื่อท่านชอบ อันนี้เป็นไม้ที่เพาะเมล็ดจากต้นแม่นะครับผมเกี่ยเกสรจากเมล็ดต้นแม่พันธุ์ สายพันธุ์เหล่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมเหลือไม่กี่ต้นตอนแรกผมว่าจะเอาไว้แล้วนะเอาไว้ลงกระถางไงเพราะว่าต้นแม่พันธุ์ปล่อยไปหมดแล้วไม่มีต้นแม่พันธุ์แล้วนะครับผมก็จะเหลือแค่ต้นอ่าเหลือแค่ตอไอ้กิ่งกิ่งชำนะ ที่เก็บไว้ทำสายพันธุ์กิ่งชำก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะโตได้เขี่ยเกสรได้นะครับผมก็ เผื่อท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงนะต้นละสามร้อยต้นนี้สามร้อยห้าสิบต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ ไม้ขนาดนี้นะครับผม ดูไกล ส่วนคู่นี้ผมคิดสามร้อยหกสิบบาทนะ อันนี้เป็นไม้ที่หยุดอ่าไม่ได้ดูแลต่อเนื่อง ก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ แต่ว่าก็สวยนะฟอร์มใช้ได้หมด ฟอร์มกำลังมา อันนี้ผมเพิ่งมาลงดินใหม่ ก็เห็นไหมโอเคนะ เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน อืมแหมเจ็บคอผมจะได้เตรียมตัวทำงานก่อนยังไม่อาบน้ำเลยสายแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ